สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งด้วงครับ ด้วงนี้อันนี้เขาเอิ้นด้วงหยังครับเนี่ย
ดวงสาคูจ้ะ
ด้วงสาคู
ดวงสาคูดวงมะพร้าวจ้าหวัดดีจ้า
เบิ่งนะครับ ลอง ลองเปิดให้เบิ่งนะครับ มันเป็นตัวตรงไหนครับ
เป็นตัวอย่างนี้ละจ้า
โอ้เบิ่งดูครับเนี่ย โผดโพบังโม่บักแตงครับด้วงตัวใหญ่ครับเกิดมาผมจะเคยเห็นครับตัวเป็นๆนะ เราผมจะเคยเห็น บัดนี้วิธีเลี้ยงมันเจ้าเลี้ยงแบบใดครับนี่วิธีเลี้ยง
ก็ตอนแรกก็มาเลี้ยงลองเบิ่งนี่ละจ้าก็มาหัดเลี้ยงยังบ่ทันได้นั่น <laughs> เลี้ยงลองเบิ่ง
เบิ่งนะครับกระดึบกระดึบดีดีครับเห็นบ่เนี่ย
ก็กิน มะพร้าวกิน มันสำปะหลัง
ครับ
จ้ะ
กระดึบกระดึบกระดึบดีดี เห็นบ่
<laughs> จริงตอนแรกก็ย่านแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ก็ยังย่านมันอยู่
เออ เออ อันนี้
ทั้งอยากเลี้ยงทั้งย่าน
มันเจ้าคิดจังไดมันเจ้าขึ้นมาเลี้ยงด้วงนะครับเนี่ย
ก็คิด
ตอนแรกอ่ะ
เห็นใน YouTube จ้าเบิ่งก็
อ๋อ ก็เลยอยากเอามาเลี้ยง
เลยอยากมาเลี้ยงลองเบิ่งหามันดีคือเขาเจ้าว่ามันดี
อ๋อ
หาเป็นเงินเป็นทองให้เลยมาลองเฮ็ดอ่ะ
อันนี้แล้วเจ้า เอามาเลี้ยง ตอนแรก จักบ่อครับเนี่ยจัก
ตอนแรก20ชุดจ้ะ
โอ้20ชุด
จ้ะ
โอ้ วันนี้นะครับเพิ่นเอามาเลี้ยงตอนแรก20ชุดตอนนี้เพิ่นขยาย นะครับเต็มแล้วครับนะครับ
จ้ะ ตอนนี้เขาบริษัทแล้วจ้ะตอนนี้เฮ็ดเขาฟาร์มบริษัทแล้ว
ไอ้ โอ้ อ๋อตอนนี้เพิ่นเข้าบริษัทแล้วครับ
จ้ะ
เพิ่นแต่บัดนี้บริษัทเขามารับซื้อบ่ครับ
จ้ะเขาจะมารับเอาเอง
โอ้ จักมือครับที่ว่าเจ้าเลี้ยงตั้งแต่น้อยเนี่ยฮอดถือว่าเขาลงเขาบริษัทเนี่ย
35 มื้อถึง40 มื้อจ้ะ
35มื้อถึง40มื้อเขาจับมาครับจับขายนะครับเนี่ย
จ้ะ
โอ้วันนี้เขามารับซื้อโลจักบาทครับที่นี่
ซื้อก็บ่แพงดอกจ้ะ100 กว่าบาท160แต่ว่าถ้าเขาขายน้ำบาทนี่โล200
ร้อย โอ้ถ้าบริษัทเขามารับซื้อนี่160
จ้าแต่เขาเอาน้ำเฮาหลายเขาเอาเทียละ100 โล
โอ้
200 โลจังเสียเขาเอาน้ำเฮาประจำไปเรื่อย
พอสว่าเจ้าผูกขาดกับบริษัทเลยบ่ครับเนี่ย
จ้าผูกขาดกับบริษัทแล้วจ้ะ
บัดนี้ ผมอยากถามว่าด้วงสาคูนี่มันกินอาหารแบบใดครับเนี่ย
แต่ว่าถ้าเฮาเลี้ยงน้ำบานเฮาธรรมดานี่ก็เลี้ยงมันสำปะหลังได้กับกาบักพร้าว
โอ้มัน
แต่ว่าเลี้ยงส่งบริษัทนี่เขาให้กินสาคูจ้ะ
โอ้สาคู
กาบัก เขาให้กินสาคูของเขา
โอ้
เขาว่าให้กินมันสำปะหลัง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอาหารสาคูของเพิ่น บัดนี้ มันเจ้าขยาย ไปเรื่อยๆบ่หรือจังใด
ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะจ้ะ
โอ้
คิดว่าจะขยายออกไป
อันนี้คือตัวใหญ่สุดไปครับเนี่ย
บ่จ้ะ
ครับลอง
ยังบ่ได้ถึง ยังบ่ได้ใหญ่ปาน
โอ้ขนาดท่านใหญ่เลยครับเนี่ย
ยังบ่ได้
ขนาดท่านใหญ่เลยครับเนี่ย
ยังบ่พออายุเขายังบ่ถึงจ้ะยังบ่ทันได้ถึง30ถึง35มื้อต้องเลี้ยงไปอีกขุนไปอีกจ้ะ
โอ้ โอ้บัดนี้ อยู่ในบ้านนี่มีคนเขามารับเอามาซื้อบ่นำบ้าน
บ่บ้านเฮาบ่เคยกินบ้านเฮาบ่มีกินปานนั้น
โอ้บ้านเขาจะได้กิน
จ้ะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
โอ้นี่ครับเนี่ยครับ
จ้ะนี่มันจะเป็นเขาฝากของมันแล้วมันก็จะออกมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้เฮา
นี่ครับมันก็ฟักอยู่ในนี่ครับนี่โอ้มันก็สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้เฮา
จ้ะ จ้ะ
โอ้อันนี้ก็
ตอนแรกเขาเฮ็ดมานี่คือมีแต่ลงทุนแต่ว่าถ้าเฮามาผลิตตรงนี้ได้มันก็สิจังสิเห็นทุนคืนเพราะว่าเฮาตอนนั้นเฮาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันคู่ละ10
อ๋อ
บาทอย่างเงี้ย
เอาคู่ละ10 บาท
จ้ะแต่เฮามาเฮ็ดเองสิเฮาบ่ต้องซื้อเขา
บัดนี้ พ่อมันออกพ่อของในฟักแล้วมันหลับมันออกมามันสิเป็นตัวแบบไหนครับ
มันก็จะเป็นตัว
เด้
โอ้ยหมูใหญ่ๆเบิดเนาะเสียอะไร
เดี๋ยวเบิ่งนะครับ
เอาเขาดันเบิดละดินี่เลี้ย
โอ้ โหนี่ครับตัวนี้เป็นจังซี่นะครับเนี่ยนี่
<laughs> นี่ตัวมัน
โอ้ตัวนี้เป็นจังซี่นี่
จ้า
อันนี้ด้วงสาคูนี่ครับนี่
จ้ามัน
นี่ บัดนี้เขาเอาไปพ่อแบบใดครับนี่บัดที่นี่ประคาเป็นตรงสิแล้ว
จากนี่ก็เอาเข่านี่แล้ว เอาเข่าเพาะมันอีกเสียเข่าในนี่
โอ้ครับ
เพาะมันอีกต่อไปมันเป็นลูกออกมาบัดที่นี่
โอ้พอมัน เบิ่งนะครับเรื่องนี่เพิ่นเฮ็ด
<laughs> จ้าพอเบิดแล้วนี่มันยังขั้นเดียวนั่นมันจังสิเป็นลูกมันออกมาอีก
เพิ่นเฮ็ดเป็นถังพลาสติกครับเนี่ยเพิ่นใส่พื้นที่บ่หลายเด้
จ้า ตอนนี้พอเบิดแล้วจ้าเนี่ย
โอ้ เพิ่นใส่พื้นที่บ่หลายเด้เพิ่นเฮ็ดเป็นคอนโดคอนโดให้มัน
จ้า
คอนโดด้วง
ขึ้นฮอด 6สั้นได้6 ห6
โอ้โอ้หกชั้นเด้
จ้า
พอทั้งหมดนี่มันมี จักพันตัวครับนี่ที่เจ้าเฮ็ดเป็นบ่อเป็นหมื่นบ่
โอ้ ไอ้กะละมังละ10ตัวหาคู่เนาะ
เออ
เนี่ยมันก็หลายแล้วนี่
หลาย
จ้าหลาย
อันนี้คือพ่อพันธุ์บ่ครับนี่
จ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้มันกำลังผสมพันธุ์มันกันอยู่นี่
พอนี่ครับนี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเพิ่นที่เฮ็ดได้เป็นคอนโดสินะครับเด้นี่เป็นคอนโด
จ้าแม่นเบิดนี่ <laughs> จ้า
วันนี้พ่อออกมาแล้วมันเป็นเจ้าก็สิแยกพ่อพันธุ์ออกมา
จ้า
แล้วก็เจ้าสิเอาลูกมาเลี้ยงต่อ
แมน
โอ
แมน้แล้วมันก็จะมาปีนยังสันไหนเฮาเป็นนั่นไป
แล้วพอออกมามันก็สิมาเป็นตัวแยงสิ
จ้า
โอ้
ออกมาให้เฮายังสั้น
วันนี้วิธีเลี้ยงนี่ เลี้ยงง่ายป่ะครับ
ก็เฮ็ดผู้เดียวเด้ล่ะเนี่ย <laughs> แต่มือใดบ่นั้นไว้ก็จังค่อยจ้างเขามาซอยละหลานมาซอยแน่
โอ้
จ้ะเฮ็ดคนเดียวจ้ะ
เพิ่นนี้นะครับใส่พื้นที่บ่หลายนะครับนี่
<laughs>
ครับมาเบิ่งใกล้ๆครับพื้นที่เพิ่นบ่พองานนะครับแต่เพิ่น
ที่แล้ว
สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ครับโดยการ เลี้ยงด้วงสาคูมาครับ
เมื่อนั้นก็ยุบ
ผมสิลองเบิ่งครับ แม่นว่ามันสิเป็นแบบใด เบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆนี่ครับโอ้โหเบิ่งครับเนี่ย
จ้ะนั่นลือขึ้นเบิ่งหันก็เอา จ้ะ
นี่ครับ
ยังพันได้ใหญ่เต็มที่จ้ะ
โอ้ขนาดท่านอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับเนี่ยเกิดมาผมหัวตะเคยเห็นนะครับนี่ครับนี่โพดโพบักโม่บักแตงครับใหญ่คักครับตัวเป็นๆนี่ครับอันนี้อาหารของมันนะครับมองอยู่มองอาศัยมันก็ อันนี้ครับนี่แค่กาบักเผาครับนี่
สาคูนี่ซื้อแพง
โอ้สาคูแพงเตี้ย
สาคูแพงจ้ะ นี่
อันนี้ของบริษัทบ่ครับเนี่ย
อันนี้บอห้องเฮานี่สั่งซื้อนั่นเองของบริษัทนี่เบิดไปแล้วจ้ะแต่ว่านี่ใส่นี่ นี่คือสาคูจ้ะ
โอ้
นี่
อันนี้ครับอาหาร
แต่ว่าถ้าเลี้ยงขายเขาบริษัทนี่คือใส่ตัวนี้เลี้ยง
โอ
มันสำปะห้ลังเฮาบ่ได้เลี้ยง
ใบเลี้ยง
จ้า
ไม่ต้องเอาตัวนี้ตัวเดียวบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้กับอัน
อันนี้เขาเอิ้นหยังครับเนี่ย
สาคู
สาคูอ๋อ
จ้าคือเลี้ยงเขาบริษัทนี่ใส่ตัวนี้
ครับนั่งนี่ลูกครับ
แต่ว่ามันไอ้สับปะหลังเฮานี่เลี้ยงก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ หลังจากเฮาไปเลี้ยงเป็นพ่อลูกหันจังบ่ได้
มันจะเห็น ความเจริญเติบโตของมันนี่เจ้ามีความสุขว่ะ ฮะ
<laughs> มีความสุขเล่นอยู่กับมันอย่างนี้ล่ะ
แต่เรียนพลิกไปพลิกมาอยู่นี่เจ้
จ้าเฮ็ดนี่ล่ะอยู่กระตื้นขึ้นมากันนั่นเบิ่งเฮ็ดกับมันอยู่จังซี่แหล้ว
มันก็ใส่พื้นที่บ่หลายซ้ำเนาะ
จ้าถ้ามันก็เฮาก็เปลี่ยนอาหารให้มันเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดไปจังซี่แหล้ว
อ๋อ อืม
ว่าง่ายกับแม่นว่ายากกับแม่นแต่ว่ามันก็คือเป็นของเฮาแม่นบ่ล่ะเฮาบ่ได้นั่นกับผู้ใดจังซี่เฮาเฮ็ดของเฮาเองจ้า
แต่มันก็ต้อง มันต้องการคนดูแลคือกันแม่นบ่อ๋อ
จ้า เฮาก็คอยเบิ่งว่า มันมีอาหารบ่อาหารมันเบิดหรือมันย่างอีหยังเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ให้มันจังซี่น่ะ แต่ตัวนั้นมันบ่ได้ไปอยู่นะเฮาเฮ็ดไว้น่ะ
อ๋อ
ประมาณ13มื้อถึง15มื้อเฮาจะค่อยเบิ่ง จะค่อยได้เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันออก
อ๋อ อ๋อ
ช่วงนั้นบ่ได้ยากมันสิยากแต่ช่วงมื้อนี้เฮาอันนั้นแล้วคือแล้วไปนั่น10กว่ามื้อเฮาจะค่อยบ่ได้ไปเบิ่งเขา
อืม เฮาก็สิมาดูแลจะซุ่มที่เป็นดวงนี่ติครับ
จ้าพวกนี้คือเฮาทุนอาหารมันนี่เลี้ยงมัน
โอ้
มันสิกินเจงมันใหญ่แล้วมันเริ่มกินเจงเฮาก็พลอยเบิ่งว่าอาหารมันย่างหรือมันเบิดเฮาก็เปลี่ยนให้มันเพิ่มให้มันจังซี่
อ๋อ ครับ อันนี้ใส่พื้นที่บ่หลายเนาะ มันต้องใจฮักบ่เลี้ยงเลยหากคนอยากมาเลี้ยงด้วงนี่
มันก็หลายอย่างอยู่นึงถ้าว่านั้นมันก็สึกมันก็จะท้อบ่ว่าตอนแรกในช่วงแรกนี่คือลงทุนเฮาอย่างเดียวเด้นี่
โอ้
ใส่เงินเฮาเบิดทุกอย่างแบบทุน
เอาลงทุนตอนแรกจักบาทครับ
จ้า ลงทุนตอนแรกมันบ่เบิดหลายแต่เพราะว่าเฮาก็มาแต่มันไปเรื่อยๆจังซี่น่ะ
โอ
เพราะว่าเฮาอยากเพิ่มหลายมันก็เพิ่มของเฮาไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป
้ โหเข้ามาเข้ากับเพิ่มไปเรื่อยเจ้
จ้าถ้าคิดว่าเฮาเลี้ยงมาพออยากพอกินซื่อๆเฮาก็บ่ต้องนั่นหลาย
อ๋อครับ
เฮาก็เลี้ยงแค่
เพียงพอกิน
20 30กะละมัง10กะละมังพอกินพอ ไปจังซี่ได้อยู่แต่ถ้าเฮาหวังเฮ็ดว่าสิเป็นเงินกับมันเฮาก็ต้องมาไปเรื่อยๆจัง
อ๋อ ครับมันต้องขยายมันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยเนาะครับ
มันต้องขยายไปเรื่อยๆ
อันนี้นะครับพี่น้องใครสนใจก็ที่อยากมาเลี้ยงด้วง
จ้า
อยากมาหาความรู้ กับมาหาเพิ่นได้เดี๋ยวเบอร์โทร
จ้า
เดี๋ยวผมที่ ให้ไว้หลังรายการครับ
มาได้จ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีคู่ละ10 บาทจ้า
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นก็มีขายนะครับคู่ละ 10 บาทใครสนใจอยากเลี้ยงด้วงสาคู
จ้า จ้า
กับมาหาเพิ่นได้ บักค่าว่าบริษัทเขามารับนี่โลละ160บักค่าเอาไปขาย ตามตลาดนัดบ้านเฮานี่ก็โลละ200
250 300แล้วแต่เจ้าสิว่าขายเองเจ้าจังซี่แล้วแต่จ้ะ
โอ้ อันนี้เฮาเป็นคนกำหนดราคาเองเนาะครับเนาะ
จ้า
อันนี้ก็เพิ่นหัวจะเริ่มต้นนะครับเพิ่นก็หัวจะเริ่มต้นเพิ่นผูกขาดกับบริษัทพร้อมนะครับ บริษัทเขาการันตีให้โลละ160 บาทแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
บัดนี้ทุกเดือนบอกเขาจะมารับครับ
แม่น
ทุกเดือน
เขาห้องแข็งแช่แข็งไว้ถ่าเขา
โอ
เขาจะมาเอาเอง
้ บัดนี้ได้จำหน่ายจักรอบแล้วครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ออกจากรอบเลยเนี่ย
โอ
เพ้ราะว่านี่มากากเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปก่อน
อันนี้เขาจะเริ่มต้น
จ้า
ได้จักมือได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ของเขานี่ของบริษัทฮะก็สิได้10ฮะก็ได้12มื้อ
โอ้ของบริษัท
เนี่ยเขาก็ แม่นค่ะ
เขาได้12 มื้อ
จ้า
ครับ
อันมื้อนี้มีเจ้าของเก่า เฮาเลี้ยงมาของเฮาเองจังซี่น่ะแต่บริษัทมาลงเพิ่งจะได้12มื้อ
เอาตั้งแต่ออกจาก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานี่เขาเอามาเลี้ยงไว้นี่30 ถึง 40 มื้อ
แม่น
ก็จำหน่ายได้
จ้า
อ๋อนี่แหละครับ แค่30 ถึง 40 มื้อครับเขาก็จำหน่ายได้แล้ว
จ้า35มื้อนี่คือขายได้เลยล่ะ
มันก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะครับเนาะ
บ่ก็ถือว่าเป็นเดือนก็แน่จังซี่นะ
แค่อาหารมันก็บ่มีหลายอย่างนะครับมันบ่ได้ซับซ้อนเด้
บ่
ก็ มีครับกาบมะพร้าวแน่มีมันแน่แล้วมีสาคูแน่สิครับเนี่ย
จ้า
แค่3อย่างครับ กับการใส่ใจของมัน อยากรู้วิธีอยากรู้เทคนิคหยัง ก็โทรมาถามเพิ่นได้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ครับอันนี้เป็นงานอดิเรกหรือว่าเป็นอาชีพหรือว่า
มันก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นงานอดิเรก
โอ้ผมเลี้ยงไปเรื่อยๆตอนแรกเด้
<laughs> จ้าลองเบิ่งไปนี่ล่ะตอนนั้นก็
บัดนี้เอาไปเอามา
จ้า
มันจะ เป็นไงแล้วเนี่ย
<laughs> ก็เลยมันก็เลยสิเป็น
มันจะเป็นอาชีพแล้วเนี่ย
<laughs> จักสิมันสิเป็นไปแนวใดถ้าเบิ่งนี่ล่ะจ้า
ครับ เพิ่นก็หัวจะเริ่มต้นได้เดือน
ได้เฮาก็เริ่มต้นคือกัน
พี่น้องอยากเลี้ยงพี่น้องสนใจ ก็ ค่อยมาติดต่อมาสอบมาถามเพิ่นเด้อเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้
ลองเบิ่งแต่ว่าเห็นเฮ็ดไงเลย <laughs> จ้าขนาดลองเบิ่งเลยตัดสินใจตรงนี้เลย
ผมลองเบิ่งซิได้นี่ 6 ชั้นมันบ่
มันตกไป300แล้ววะนี่300
เอา300 ก็กะละมังมันบ่
จ้า แม่นเพราะว่ามื้อวานนี่ก็ซื้อ50ใบมื้อนี้ มื้อก่อนนี่50ใบมื้อวานอีก50ใบจังซี่มันก็100แล้วจังซี่น่ะบริษัทมามันก็100ก็เป็น200
ครับ
300กว่าแล้วล่ะนี่
ครับกะละมังเป็นคอนโดครับ 300กว่าแล้วครับ
จ้า
บ้านเฮานี่ บ่ทันได้มีคนเลี้ยงหลายเลยเนาะ
มีเลี้ยง2คนก็ไอ้หลาน
โอ้เลี้ยง 2คนกับหลาน
จ้ะ จ้ะหลานก็บ่ทันลงหลายปานนี้มีของอยู่นี่ล่ะเลี้ยงลงหลายนะ
โอ้ครับเห็นผลผลิตแล้วมีความสุขเลยน้องสิเนาะ
จ้ะ
อยู่ไปจังซี่
จ้ะ อยู่เล่นกับมันไปจังซี่แหล้ว เทิงเมียเทิงมันจังซี่แหล้วเทิง
เฮาโซว่าเฮาสิจับจำหน่ายนี่เฮาโทรบอกบริษัทบ่ครับ
ก็บ่เฮาก็เฮ็ดของเฮาไปเองจนว่าฮอดที่ว่าเฮาใส่ตู้ไว้เขาสิมาเอาของเขาเอง
โอ้เพิ่นไม่เขาจะมีกำหนดให้แม่นบ่
จ้ะ จ้ะเขาก็รู้คือกันว่าเขามาลงเฮาตอนไหนกับเวลาใดจังซี่นะ
โอ้ ครับผม
จ้ะ
บัดนี้ผมถามเลยว่าบริษัทที่ว่าเขามาลงให้เนี่ยเขาเอาตัวด้วงไปเฮ็ดหยังครับ
เขาไปเฮ็ดไอ้ ข้าวเกรียบด้วงน้ำพริกด้วง
โอ้เขาเก็บ น้ำพริกด้วง
กุยเซียงด้วง
โอ้ของกินทั้งนั้นเลย
ของกินทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดเป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมด้วงพร้อม
จ้าตอนนี้เขาเฮ็ดเป็นอาหารเสริมด้วง
โอ้
มันเป็นบริษัทของเอเดโปรตีนเดโปรตีน
มี โอ้เอเด
เดโปรตีน
เดโปรตีน
จ้า
มีอาหารเสริม
ค่ะแมน
มีข้าวเกรียบด้วงมีน้ำพริกด้วง
แมน จ้า
โอ้โหเอานี่แหละครับ
กะหรี่ปั๊บด้วง
กะหรี่ปั๊บด้วง
<laughs> จ้ากะหรี่ปั๊บด้วง
นี่แหละครับ
กุยเซียงอีหยังพวกนี้เขาเฮ็ดหลายอย่างเขาสิไปแปรรูปอ้อกมาหลายอย่าง
โอ ครับ
มันตลาดมันบ่พอ
แต่ละพ่อ
จ้าตลาดบ่พอไกเพราะว่าคนเลี้ยงด้วงนี่มันยังบ่ได้นั่นหลายเป็นสิค่อย
บัดนี้ เป็นเจ้าไปหูจักทางบริษัทเขาได้จังไดครับ
มีหมู่อยู่ทางสกล
สังคน
จ้าสกลก็เลี้ยงหลาย
โอ้บัดนี้เขาโทรบอกบ่
จ้าแล้วก็คุยกันในตอนว่าเขาตรงนี้มันก็ดีอยู่เด้งสันนังสี่ก็คุยกันก็ แต่สายของเขาเนี่ยไม่อยู่พิษณุโลกนี่
โอ้
หัวหน้าศูนย์นะที่ว่าเอาของมาส่งน่ะแกอยู่พิษณุโลกนี่
โอ้ เอาพิษณุโลกที่
จ้าแกอยู่พิษณุโลกแกมาวิ่งสายเหนือ มันคนละโซนคนละสายกันนี่นะ
ครับผม
จ้า
บักข้าว่ามีพี่น้องอยากมาเบิ่งอยากมาสอนอยากมาถามได้บ่ครับ
ได้จ้ะ
ได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
มันจะก็ต้องการหาสมาชิกเพิ่มเหมือนกันเนาะ
ได้
เพื่อที่จะได้ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปแม่นบ่
จ้าจ้าได้จ้าได้จ้า
อ๋อนี่นะครับเด้ออยากมาสอนอยากมาถามเพิ่น
จ้า สนใจมาเบิ่งก็ มื้อนั้นก็คนโคกเจริญมาเบิ่งอยู่เพิ่นก็จ้าเพิ่นก็สนใจหมดเลย
เด้อ อ๋อ กำลังเริ่มต้นแล้วครับเนาะ
จ้าจ้าต่างฝ่ายต้องเป็นมันเพิ่นขึ้นมาแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็ผู้นั้นผู้นี้อยากสน
มัน EP นี้ออกไปมันคนก็สิมาติดตามเบื้องหลายกับเบื้องส่งนี่
จ้า
เพิ่นกำลังพัฒนากำลังเริ่มต้นครับ ใครสนใจอาชีพ มันก็ลงทุนบ่หลายแน่ แต่จังใดก็ลองมาเบิ่งมาสอบมาถามใครอยากเลี้ยงด้วงเป็นอาชีพเสริมเป็นรายได้เสริม ก็มาหาเพิ่นได้ครับ เพิ่นยินดีให้คำปรึกษาอันนี้ที่ตั้งอยู่ไสครับนี่ อยู่บ้านใดครับ
อยู่ท่าเสานี่เราจ้ะ
อยู่ท่าเสา
จ้า
อยู่ตำบลหยังครับ
ตำบลเพชรละครจ้า
อำเภอ
หนองไผ่
จังหวัดหยังครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์จ้า
อ๋อนี่นะครับเด้อเอาที่ตั้งเพิ่นก็ อยู่หมู่8บ้านท่าเสาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ใครสนใจนี่เจ้ามีเบอร์โทรบ่ครับเบอร์โทรเจ้าแม่เบอร์หยัง
064
064
9934
9934
945จ้ะ
945ชื่อว่าหยังครับ
วิจิตรวัดวิเศษจ้ะ
วิจิตรวันวิเศษนะครับ นั่นแหละครับ ใครต้องการ ก็โทรมาหาเพิ่นได้ตามเพิ่นบอกเบอร์โทรไว้สุดท้ายนี้อยากให้กำลังใจคนที่อยากมาเลี้ยงเจ้าสิบอกเขาเจ้าวางเลยนะครับ
ก็
ใครสนใจ
มาลองเบิ่งจ้าแต่ผู้ใดสนใจจ้าเพราะว่าจ้าอยากมาลองเบิ่งก็มาเบิ่งก่อนก็ได้จังใดจ้า
อยากมาลองเบิ่งกันบ่ มาสอบมาถามได้
จ้าผู้นี้บ่เพิ่งเฮ็ดคือกันนั่นล่ะ <laughs> จ้ามาเบิ่งมาศึกษาเบิ่งคือกันก็ได้จ้า
เข้าเบิ่งใกล้ๆครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง ตัวนี้นะครับตัวด้วงครับ EP นี้ก็เอาไว้สักนี้ก่อนนะครับเนาะ EP หน้าเฮาสิไปถ่ายทำเรื่องหยังค่อยมาติดตาม อีกที่หนึ่งครับ อันนี้คือด้วงสาคูนะครับใครสนใจก็โทรมา หาเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเอาที่ให้ไว้แล้ว ฝากนะครับฝากกดติดตามฝากแชร์ฝากไลค์ให้ด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง <laughs> ให้นะครับเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับคุณเคนบ้านนา Channel ครับ